สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ลางร้าย รถเสีย เกียร์พัง ประยุทธ์ ต้องนั่งรถรปภ.เข้าทำเนียบรัฐบาล ข้าราชการวิจารณ์แซด เมื่อเวลา 9:00 น. 21 ตุลาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เดินทางเข้ามาปฏิบัติราชการตามปกติที่ทำเนียบรัฐบาล แต่สิ่งที่ผิดปกติก็คือ ในขบวนรถของนายกไม่ปรากฏรถเบนซ์ กันกระสุนประจำตำแหน่งทะเบียน 4 กต 29 กรุงเทพมหานคร มีเพียงรถจักรยานยนต์นำขบวน และรถติดตามของทีมรักษาความปลอดภัยเท่านั้น ขณะที่มีการแจ้งเส้นทางเข้ามาตามปกติ อีกทั้งขบวนที่เหลือก็วนเข้าไปจอดบริเวณด้านหลังตึกไทยคู่ฟ้า ซึ่งปกติขบวนรถของนายกจะจอดหน้าตึกไทยคู่ฟ้า คนใกล้ชิดนายกเปิดเผยว่ารถประจำตำแหน่งเบนซ์ทะเบียน 4 กต 29 กรุงเทพมหานครเสียระหว่างเดินทาง โดยมีอาการของเกียร์ผิดปกติ นายกจึงเปลี่ยนมานั่งรถยนต์ของทีมรักษาความปลอดภัย เข้าทำเนียบรัฐบาลแทน และไม่ได้ขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าในทางขึ้นด้านหน้าเหมือนทุกครั้ง แต่มาลงด้านหลัง ตึกไทยคู่ฟ้า ซึ่งเป็นที่จอดรถของขบวนรถนายกด้วย ต่อมาเวลา 9:30 น.ที่ตึกภักดีบดินทร์นายกเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษครั้งที่ 2/2565 เมื่อผู้สื่อข่าวถามถึงสาเหตุที่รถประจำตำแหน่งเสียพลเอกประยุทธ์ทำหน้านิ่งไม่ตอบคำถามเพียงแต่รับไหว้สื่อมวลชน ก่อนเดินทางเข้าห้องประชุมทันที ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ทำเนียบรัฐบาลต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่าเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่าเพราะรถประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมีการตรวจเช็คเป็นประจำจึงไม่น่าจะเกิดปัญหารถเสียหรือเกียร์พังอีกทั้งช่วงนี้เป็นช่วงท้ายของรัฐบาลการดำเนินงานต่างๆมักเกิดเรื่องของครุกครักครักอยู่เสมอ ต่อมาเมื่อเวลา 10 นาฬิกาเจ้าหน้าที่ได้ขับรถดังกล่าวเข้ามาจอดตรงที่จอดรถประจำตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคาดว่าได้ซ่อมรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมืองแผนลับลวงพรางประยุทธ์ณเบื้องหน้าพี่ใหญ่ประวิตร ไม่ว่าจะมองจากท่าทีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อจะมองจากท่าทีของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสะท้อนอย่างเด่นชัดว่าฐานะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากำลังมีปัญหา เมื่อมองผ่านจากพื้นฐานเดิมที่เคยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีปมเงื่อนอยู่ตรงทุกครั้งที่มีคำถามเกิดขึ้นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะวางเฉยขณะเดียวกันพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็จะหลีกเลี่ยงในลักษณะบ้วย ในเบื้องต้นอาจสามารถบ้วยได้ว่าให้ไปตามพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต่อมาก็บ้วยให้ไปถามนายวีรกรคำประกอบซึ่งเป็นจุดประเด็นในเรื่องนี้ขึ้นมาทั้งที่หากมองในทางส่วนตัวพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณก็ดำรงอยู่ในสถานะอันเป็นพี่ใหญ่ตั้งแต่อยู่ร่วมกันในระดับกรมที่สำคัญพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรค หากระดับหัวหน้าพรรคยังไม่แน่ใจว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ยังเลือกและคงอยู่ในสถานะแห่งแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคแล้วจะให้ไปถามใคร ในที่สุดแล้วนี่คือรูปธรรมแห่งความห่างเหินในกลุ่ม3ปอการตั้งคำถามไม่ว่าจะ 1 ในเรื่องของการเป็นสมาชิกพรรค 2 ในเรื่องของการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสำคัญยิ่งในทางการเมืองไม่เพียงแต่เพราะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเคยเป็นแคนดิเดตมาก่อนหากแต่เหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะเข้าสู่การเลือกตั้งขณะที่พรรครัฐบาลอื่นอย่างเช่นพรรคภูมิใจไทยมีความเด่นชัดว่าเป็นนายอนุทินชาญวีรกูลพรรคประชาธิปัตย์มีความเด่นชัดว่าเป็นนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์แต่พรรคพลังประชารัฐไม่มีความมั่นใจแม้กระทั่ง ปมที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะยินยอมล่มหัวจมท้ายด้วยหรือไม่ในฐานะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีหากถือว่าเป็นการกระบวนท่าในแบบของลับลวงพรางจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็น่าเห็นใจพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอย่างยิ่ง ความไม่แน่นอนในสถานะของตนเองและการตัดสินใจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงเป็นเครื่องส่องสะท้อนถึงความไม่แน่นอนที่ดำรงอยู่ภายในพรรคพลังประชารัฐคำถามอยู่ที่ว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะอยู่ด้วยหรือไม่เวลาที่เหลือไม่เกิน6เดือนเป็นเวลาอันแสนสั้นและมีผลกระทบอย่างสูงเป็นอย่างยิ่ง แต่ยุทธศาสตร์และยุทธวิธีของพรรคการเมืองที่จะเดินหน้าต่อไปไม่ว่าจะมองในด้านของการเมืองไม่ว่าจะมองในด้านของการทหารความคืบหน้าล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคไทยรักธรรมสั่งเพิกถอนสิทธิกรรมการบริหารพรรค10 ปีพีรวิทย์พ้นสสทันที เมื่อเวลา 14:45 น.วันที่ 19 ตุลาคม องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกนั่งบัลลังก์อ่านคำวินิจฉัย กรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเพื่อมีคำสั่งยุบพรรคไทยรักธรรมตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 มาตรา 92 วรรค 1 ประกอบมาตรา 30 กรณีให้ทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดเพื่อจูงใจให้บุคคลหนึ่งบุคคลใดสมัครเพื่อเป็นสมาชิกพรรคการเมืองโดยมีตัวแทนจากกกต.ในฐานะผู้ร้องและตัวแทนของพรรคไทยรักธรรมในฐานะผู้ถูกร้องเข้าร่วมฟังคำวินิจฉัย โดยศาลรัฐธรรมนูญมีมติเสียงข้างมาก 7-2 สั่งให้ยุบพรรคไทยรักธรรมตามพรป.ว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 มาตรา 92 วรรค 1 วงเล็บ 3 และวรรค 2 ประกอบมาตรา 30 เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของบุคคลผู้เป็นคณะกรรมการบริหารพรรคที่ดำรงตำแหน่งอยู่ระหว่างเดือนกันยายน 2561 ถึงเดือนมกราคม 2562 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีการกระทำอันเป็นเหตุให้มีการยุบพรรคตามมาตรา 92 วรรค 2 มีกำหนดเวลา 10 ปีนับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรครวมทั้งห้ามมิให้ผู้ดำรงตำแหน่งคณะกรรมการบริหารพรรคและถูกเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งไปจดทะเบียนพรรคการเมืองขึ้นใหม่หรือเป็นกรรมการบริหารพรรคการเมืองหรือมีส่วนร่วมในการจัดตั้งพรรคการเมืองขึ้นใหม่ภายในกำหนด 10 ปีนับแต่วันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคตามมาตรา 94 วรรค 2 สำหรับพรรคไทยรักธรรมนั้นเป็นพรรคการเมืองขนาดเล็กมีสสในสภา1เสียงคือนายพีรวิทย์ เรื่องลือดลภาคและเป็นหัวหน้าพรรคดังกล่าวด้วย
ความคืบหน้าล่าสุดเพื่อไทยเย้ยพลังประชารัฐส่อซ้ำรอยพรรคทหารแน่บิ๊กตู่เอาให้ชัดตัดสินใจอนาคตทางการเมือง ที่พรรคเพื่อไทยนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาด รองเลขานุการคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่นายวิรกรคำประกอบสสนครสวรรค์และกรรมการยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐกระตุ้นให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมรีบสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐหากไม่ลงมือทำพรรคพลังประชารัฐอาจจะล่มสลายเหมือนพรรคทหารในอดีต นายอนุสรณ์กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์อาจดีใจจนทำตัวไม่ถูกหลังรอดพ้นจากปมนายกเกิน8ปี ช่วงเวลาที่สามารถเป็นนายกได้ถึงปี 2568 จะไม่มีความหมายเลยถ้าประชาชนไม่เลือกพรรคพลังประชารัฐและพรรคร่วมรัฐบาลปัจจุบันโอกาสล่มสลายซ้ำรอยพรรคทหารเฉพาะกิจในอดีตมีสูง 8 ปีที่ผ่านมารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่เข้าใจปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนมองประชาชนเป็นพลทหารในค่ายที่พร้อมสั่งซ้ายหันขวาหันตามอำเภอใจหรือไม่ เมื่อพลเอกประยุทธ์ไม่เข้าใจบริบทของประชาชนในที่สุดก็ไม่สามารถออกนโยบายที่โดนใจประชาชนการทำนโยบายจึงไม่สอดรับกับปัญหาที่แท้จริงของประเทศ อนุสรณ์ยังกล่าวต่ออีกว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่พอใจการทำงานของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ปัญหาการแพร่ระบาดของโควิด -19 รัฐบาลทำอะไรบ้างนอกจากบริหารงานที่สับสน มาตรการที่ผิดพลาดล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่าถุงมือยางหายหน้ากากอนามัยล่องหนวัคซีนล่าช้าไม่เพียงพอกับความต้องการปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากพลเอกประยุทธ์โทษเรื่องของบาปบุญโชคชะตาอยู่ที่น้ำท่วมต้องทำใจโดยไม่สนใจผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เสียหายหนักทุกปี ปล่อยประชาชนจมน้ำทุกปีและแต่ละปีนั้นท่วมครั้งละหลายเดือนนาข้าวพืชผลทางการเกษตรที่เสียหายจมน้ำรัฐบาลจะเยียวยาให้ครอบคลุมอย่างไรถ้าไปต่อไม่ไหวก็เร่งประกาศให้ชัดหลังยุบสภาจะตัดสินใจวางมือทางการเมือง 8 ปีพลเอกประยุทธ์ใช้เงินเกือบ 30 ล้านล้านบาทแต่ไม่มีนโยบายอะไรที่สำเร็จเป็นมรรคเป็นผล เศรษฐกิจวิกฤตหนักหัวหน้าทีมเศรษฐกิจไม่คิดจะรับผิดชอบอะไรเลยหรือนายอนุสรณ์กล่าว